สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตนะครับ ให้ใครหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ผมก็จะมาขยายเกี่ยวกับเรื่องของการแฮ็กข้อมูลนะครับ เพราะว่าก็เคยอยู่ในแวดวงของโปรแกรมเมอร์นะครับ ข้อมูลนะครับถูกแฮ็กกันได้ง่าย ๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อันตรายมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีเงินเก็บจำนวนมากนะครับ ตามธนาคารนะครับ แต่ก็ยังถือว่าถามว่าอันตรายไหมก็ยังอยู่ใน มันมีช่องโหว่ที่ให้เราสามารถที่จะแฮ็กได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าแฮ็กได้ง่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าน่าตกใจไหม มันก็น่าตกใจนะครับ เพราะสิ่งทุกอย่างนะครับ มนุษย์สร้างขึ้น อย่าลืมว่ามนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะครับ โปรแกรมเมอร์สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ ถึงแม้จะมีระบบ Security นะครับ ตั้งเราก็เคยจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยป้องกันไวรัสแฮกคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็มาในรูปแบบของความอันตรายที่สามารถที่จะดูดเงินของเราจากธนาคารได้ง่ายๆนะครับ จากการเขียนโปรแกรมลัดขั้นตอนขึ้นมานะครับถ้าอยู่ในแวดวงแฮกเกอร์นะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปดู source code นะครับ ก็จะเป็นโค้ดต่างๆ ถ้าคนทั่วไปมองดูก็อาจจะลายตานะครับ โค้ดที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ในส่วนแวดวงของกลุ่มโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็จะรู้ว่าโค้ดตัวนี้มีความหมายว่ายังไงนะครับ ในแต่ละบรรทัดบรรทัดนะครับ อันนี้ก็แล้วถามว่ามันแฮกได้ง่ายไหม ถ้าในส่วนของ Security ที่ไม่มีการคุ้มครองหรือว่าป้องกันที่แน่นหนานะครับ ก็จะถูกพวกแฮกเกอร์ที่เขาหมกมุ่นอยู่กับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขแล้วก็แฮกข้อมูลได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีแต่ระบบ Android นะครับ ที่ยังถือว่าอันตรายเพราะเป็นระบบเปิดนะครับ ให้นักพัฒนาทั่วไปสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ แต่ในส่วนของ iPhone นะครับ หรือว่าส่วนของ MacBook พวกนี้นะครับ จะยังแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะเขาเป็นระบบที่ปิดนะครับ เป็นการพัฒนาโดยการปิดป้องกันไม่ให้ใครล่วงรู้นะครับ ว่าโค้ดในแต่ละโค้ดของเขาที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะครับนี่นะครับ ตัวโค้ดต่างๆที่เวลาเขียนขึ้นมาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะใช้ในการดูแล้วก็เขียนข้อมูลในแต่ละบรรทัดนะครับ ก็ แต่ถึงยังไงแล้วนะครับ ในการที่จะแฮ็กข้อมูลนะครับ เขาจะต้องรู้รหัส โอ ที พี ของเรานะครับ ต้องเขาจะมีการส่งข้อความนะครับ เข้ามาให้เรานะครับ เพื่อที่จะขอข้อมูลรหัส โอ ที พี รหัส โอ ที พี คืออะไรก็คือตัวเลขที่เวลาเราทำธุรกรรมต่างๆ จะมีเด้งขึ้นมาบอกให้เรากรอกนะครับ อย่างเป็นตัวเลข สี่ ตัวบ้าง หก ตัวบ้างอย่างนี้นะครับ อันนี้เราเปิดเผยให้เขารู้ไม่ได้นะครับ เวลามีพวกมิจฉาชีพแอบอ้างมาขอเลข โอ ที พี นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือพยายามอย่าไปทำธุรกรรมโดยอัตโนมัตินะครับ ผ่านแอปที่เราใช้ซื้อของนะครับ เมื่อเราผูกบัญชีแล้วก็เปิดอัตโนมัตินะครับ พวกนี้เขาจะสามารถดูดเงินเราได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการตัดยอดอัตโนมัติจากบัญชีของเราเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องแนะนำว่าเวลาเราซื้อของออนไลน์นะครับ ก็อย่าพยายามไปผูกเลขบัญชีนะครับ ไว้กับแอปนะครับ แต่ข้อมูลตอนนี้นะครับ ถูกส่งไปแล้ว สิบห้า ล้านรายชื่อนะครับ